สวัสดีค่ะ ไผ่ลำใหญ่ไผ่ใช้ลำอีกหนึ่งตัวค่ะ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูไผ่ตัวนี้ค่ะ เป็นไผ่ลำใหญ่นะคะ ไผ่ใช้ลำนี้ลำสวยมากนะคะ เป็นไผ่ลำต้นตรงค่ะ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นไผ่กิมซุงนะคะ แต่ไม่ใช่ที่เห็นอยู่เป็นไผ่ซางเขียววังทองค่ะ ดูขนาดของลำนะคะ อันนี้ใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นหน่อของปีนี้นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น รุ่นพี่นะคะ ซึ่งจะเป็นหน่อของรอบก่อนหน้า สวยเลยนะคะตัวนี้ ช่วงบนค่อนข้างที่จะปล้องห่างนะคะ จากที่เห็น เป็นไผ่ลำใหญ่ไผ่ใช้ลำค่ะ หน่ออร่อยนะคะสำหรับไผ่ตัวนี้ ไผ่ซางเขียววังทอง ทางสวนก็มีอยู่หลายกอนะคะ แต่ว่ากอนี้ ค่อนข้างที่จะถ่ายคลิปได้สะดวกนะคะ ก็เลยถ่ายเป็นกอนี้ให้ได้รับชมกัน ช่วงโคลนก็ปล้องก็จะถี่แบบนี้เลยนะคะโอ้ขนาดลำใหญ่มาก ปล้องถี่แล้วก็จะมาขยับนะคะ เริ่มห่างออก ช่วงประมาณเมตรกว่าๆนะคะ ไผ่ซางเขียววังทองสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ทักหาเราได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ